เออเพื่อเคลียร์ไอเนี่ยเหมือนเคลียร์ เผื่อมันบั๊กไง เกมที่เรารัก
เนี่ยโซโล่กดได้นะกดตีไปนั่นนะ
อืมมันช้า
เทนโรยัล
เฮ้ยเฮีย โดนกู สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดี พวกเราได้ดาว จริงๆถ้าเราเล่นตัวหนึ่งเข้าไปเอาได้แล้วเราเล่นตัวโซนก็ได้นะยิงไกลๆเงี้ยแต่ถ้าเจอพวกบ้าบิ่นแบบ นี่ไงกูโดนละไอสัตว์กำลังจะจับโทรศัพท์เลย สวัสดีครับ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 หายหัวไปไหนมาเล่นเกมโง่นะครับ ฟังเสียงนะเพราะว่าเสียงเกมมันดัง อุ้ยแตกแตกนี่แตก มันจะไปดวลทำไมเล่าไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวอ่านนะแป๊บนึง แล้วมึงจะกดซับกูทำไมเนี่ยลุงยัสซี่กูจะโหกูมาเล่นๆอ่ะมึงกดซับเลยเดี๋ยวกูลงแม่งเลย ไม่ตายมันถึกจังวะ รอบนี้มาทันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลงละ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนแล้วก็เจอกันครับลงละเจอกัน